ครับสำหรับสิ่งแรกที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็เป็นอาหารพวกประเภทกระป๋องครับเพื่อนๆประเภทกระป๋องก็ เป็นน่าจะเป็นอาหารที่ทาน เก็บไว้ได้นานนะครับแล้วก็สะดวกต่อการ เอามาทำอาหารนะครับก็อันดับแรกนะครับ ก็เป็น ปลากระป๋องนะครับปลาซาดีนนะครับ ปลาซาดีนนะครับ ตัวนี้ก็แพ็คหนึ่งนะครับแพ็คหนึ่งก็มีตอนนี้มีหกขวดเอ้ยหกปองครับหกปอง ครับก็ เป็น ปลาทะเลเนาะนะครับ รับรองว่าไม่ขาดสารไอโอดีนแน่นอนครับเพื่อนๆนะ ก็ สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้หลายอย่างนะครับ สามารถที่จะเอามาทานใส่ ใส่พริกใส่หัวหอมอะไรลงไปนะครับหยดน้ำปลาลง ข้าวสวยร้อนๆนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ก็ อร่อยอร่อยเหมือนกันครับนะครับหรือจะทำไปเป็น แกงปลากระป๋องใส่เส้นหรือใส่อะไรก็ได้ ทำได้หลายเมนูครับปลากระป๋องนะครับเหมาะที่จะ สำรองนะครับ เตรียมไว้เหมือนกันนะครับปลากระป๋องนะครับ ก็ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกแบบหนึ่งครับอันนี้ก็หกป๋องครับหกป๋อง อันนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้เป็นกล่อง อันนี้จะเป็นขวดแบบสูงๆหน่อยนะครับ ก็ ตาสามแม่ครัวนะครับตาสามแม่ครัว อันนี้ก็ แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งครับ สาม สองแถวแถวละห้าก็เป็นสิบสิบ สิบป๋องนะครับสิบป๋องครับ ก็ดีนิดนึงครับสมัยนี้นะครับการเปิดปลากระป๋องเปิดไม่ยากเปิดไม่ยากคือเก่า ไม่เหมือนปลากระป๋องยุคก่อนนะครับ ปลากระป๋องยุคก่อนนี่จะเปิดยากนะครับ มันจะมีนี่ครับมีที่ดึงมีที่ดึงขึ้นนะครับที่ดึงนะแต่ก่อนถ้าจะเจาะปลากระป๋องเนี่ยต้องใช้มีดปลายแหลมเจาะรอบๆรอบๆนะครับกว่าจะได้เจาะไม่ดีก็ ปลากระป๋อง เจาะไม่ดีก็มีดนะครับ มีดปลายแหลมมันจะทิ่มมือเอานะครับทิ่มเท้านะครับ นะครับ ต้องระวัง หรือว่าปลากระป๋องเฮียเบิดพี่น้อง หกหมดเลยนะครับ แต่ก่อนกินยากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ง่ายแล้วครับแค่ดึง แกะขึ้นมาแล้วก็ เนี่ยสลัดขึ้นมาก็ดึงเลยปั๊บเดียวได้กินนะครับครับก็อีกแบบนึง ครับก็กระป๋องครับ เมนูก็เช่นเดียวกันครับกินได้หลายอย่างนะครับ แกะเสร็จเทใส่ถ้วย พริกสดๆแดงๆลงไปนะครับหอมๆลงไป ข้าวสวยร้อนๆนะครับเดือดน้ำปลานิดหน่อย อร่อยก็ได้ครับนะครับอยู่ได้ครับอยู่ได้ ช่วงนี้เราต้องกินเพื่ออยู่นะครับคงไม่ใช่อยู่เพื่อกินเนาะเพื่อนเนาะครับ ต่อไปก็ อ่า นี่ครับ นี่ก็ ไวๆนะครับไวๆชื่อก็บอกอยู่แล้วไวๆก็ เป็นอาหารที่ไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องใช้นานไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากกินได้ไวๆรสหมูสับ ซุปกลมกล่อมหอมน้ำมัน เจียว อันนี้สิบซองนะครับสิบซองครับดูหมูสับน่ารับประทานไหมครับเพื่อนๆอ่า สดน้ำน้ำร้อนนะครับเหมาะกับยุคสมัยนี้นะครับยุคไหนก็ต้อง ถ้าให้แบบ กินง่ายทานได้เร็วก็ต้องมาม่านะครับ เมื่อมีกึ่งสำเร็จรูปนะครับ แค่ต้มน้ำร้อนขึ้นมาต้มน้ำร้อนขึ้นมานะครับ นะครับ ก็ ทานได้แล้วนะครับทานได้แล้ว หรือจะไปผัดก็ได้นะครับทำได้หลายอย่างเหมือนกันผัดก็ได้ มาม่ามาม่า นี่ก็หนึ่งห่อนะครับหนึ่งห่อ นี่อีก นี่เป็นมาม่า ของ ฮอสโกเรียนนะครับแบบแห้งนะครับแบบแห้ง อันนี้ สูตรนี้ก็จะจี๊ดจ๊าดหน่อยครับจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับมีพริกนะครับ เผ็ดนะครับตอนนี้เผ็ด สี่ซองนะครับสี่ซองซองใหญ่ๆเลยครับซองใหญ่ๆนะครับนะครับตัวนี้ ก็จะเผ็ดแบบ น้ำตาไหลนิดนึงครับพี่น้อง เนาะ ก็ อร่อยนะครับอร่อย อืม พูดมาแล้วก็น้ำลายไหลไม่รู้จะกินหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะ ครับ ต่อไปก็ อีกยี่ห้อหนึ่งครับมียี่ห้อหนึ่งอันนี้ Big Pack นะครับ Big Pack กึ่งสำเร็จรูปหมูสับเหมือนกัน รสหมูสับเส้นเหนียวนุ่มหอมอร่อยถึงรสหมูสับสี่ซอง นะครับสี่ซองนะครับ ก็เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้ ก็จะเน้นพวก เส้นนะครับมันทานง่ายนะครับจืดน้ำจืดน้ำร้อนเข้าไปก็ทานได้แล้วนะครับครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็เส้นเหมือนกันครับ อันนี้เป็นเส้น ผัดไทยเส้นจันทร์ สูตรโคราชนะครับพร้อมซอสผัด เส้นรูปนะครับ นะครับ ก็จะทำผัดไทยกินนะครับนะครับกินผัดไทยกิน ใส่ไข่ใส่อะไรเข้าไปนะครับร้อนๆนะครับ เส้นเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงครับอันนี้ อันนี้สิ่งที่ผมชอบนะครับผมชอบก็เลยผมก็เอามาด้วยนะครับ อ่า ผมชอบก็คือกระเทียมกระเทียมดองพี่น้องกระเทียมดอง กินกระเทียมดองครับบำรุงสุขภาพพี่น้องเนาะ อ่าครับก็อันนี้ยังไม่หมดอายุนะครับยังไม่หมดอายุ ครับ อ่า วันไหน อ่าผลิตหมดอายุนะครับตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับหมดอายุสามกุมภาหกสามครับ หกสามก็ตอนนี้เดือนเมษา อีกห้าเดือนอีกห้าเดือนก็น่าจะ พอดีครับพอดีนะ ช่วงนั้นเหตุการณ์โควิดน่าจะ หมดไปแล้วนะครับน่าจะหมดไปแล้วนะครับน่าจะหมดไปแล้วนะครับน่าจะหมดไปแล้ว แล้วก็ แถมสุดท้ายก็มีนมครับมีนม นมงาดำนะครับงาดำก็เอาไว้ดูแลสุขภาพกันนะครับ ช่วงนี้สุขภาพต้องแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะเพื่อนนะครับครับ ไปไหนมาไหนลำบากนะครับต้อง เตรียมอาหารเตรียมอาหารให้พร้อมนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ให้แข็งแรงอยู่เสมอ ครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนที่ตามชมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เตรียมไว้ก็ต้องต้องเตรียมนะครับต้องเตรียม นะครับต้องเตรียมรับสถานการณ์ เราต้องไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทประมาทไม่ได้ครับสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น มันทำให้วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปหมดครับนะครับถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนใส่ เราก็จะ ลำบากนะครับเราจะลำบากนะครับ นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมนะครับครับก็ ใครเตรียมอะไรไว้บ้างก็แบ่งปันกันได้นะครับแบ่งปันกันได้คิดเมนูที่มันง่ายๆนะครับเมนูที่มันทำง่ายๆนะครับ อ่าทำง่ายๆ ปลากระป๋องเนี่ยผมว่าง่ายที่สุดแล้วครับปลากระป๋องเนี่ย ถึงเราไม่มี ถึงเราไม่มีแก๊สไม่มีอะไรแล้วก็สามารถ นะครับแต่เรามี ไฟฟ้าอยู่อย่างเงี้ยครับก็หุงข้าวร้อนๆขึ้นมาก็นี่แหละครับ อ่า สามแม่ครัวเนี่ย เทใส่ ถ้วยหยดน้ำปลาลงใส่หัวหอมใส่พริกลงไปทานได้เลยครับนะครับง่ายสุดปลากระป๋อง นะครับปลากระป๋อง นะหรือมาม่าอย่างเงี้ยมาม่า ต้มกาน้ำร้อนขึ้นมาก็เทลงเลยครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเพื่อนครับก็มาแบ่งปันกันครับ ครับก็ ขอให้เพื่อนมีสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับเจอกันในคลิปต่อไปครับมีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับเพื่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ